สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Lineage2M ครับผม ตอนนี้ก็ยืน act อยู่ในถ้ำชั้น 4 นะครับ ให้เวลามันลดนะครับ ไม่รู้ทำไม ก็เดี๋ยวจะไปลอง test นะครับ ว่าไอ้ดันใหม่ที่มันมาเนี่ยมันฟาร์มยากแค่ไหนนะครับผม จะไหวหรือเปล่านะครับอ่ะ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ดันใหม่นี่คือของแบบเยอะมากนะครับ แบบว่า คือมอนแทบทุกตัวมัน drop แบบของฟ้าแบบที่ดีอะคือแบบเซตอาบาดอนนะครับไอ้ drop เกือบหมดอะนะ เดี๋ยวไปดูของกันก่อนนิดนึงนะครับ ชั้น 4 เห็นไหม ถุงมืออาบาดอนนะครับเนี่ย drop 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 ทุกตัวมีลูกเด็กนะครับ ที่ไม่ drop นะเราจำไว้ ถุงมืออาบาดอนนี่ drop ทุกตัว นี่มีรองเท้าอาบาดอนด้วยนะครับ อ่ะไอพวกเด็กเด็กอ่ะจำไว้ไอพวกเด็กเด็กนะครับจะไม่ drop มีแค่เด็ก2ตัวที่ไม่ drop ที่เหลือ drop หมดนะครับ แล้วก็ไอสไตล์อะไรเนี่ย drop ของแดงใช่ไหมอ่ะตรงนี้ก็ตีได้นะครับ ถ้าตีไหวนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าไหวเปล่าเดี๋ยวรู้สึกว่ามอนมันน้อยว่าเดี๋ยวผมตีตัวนี้ตายแล้วผมจะลองวิ่งหาจุดอื่น รู้สึกมอนมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยตีก่อนนะครับอ้าวเจอพี่ชิปนะครับผมชิปดัน วิ่งจุดอื่นก่อน ตรงนี้ได้ไหมอ่ะตรงนี้ได้นะโอเคเลยดูนะครับว่าไหวหรือเปล่านะครับ ป้องกันผมมันอยู่ 99 นะมันหายไปไหนหนึ่งไม่รู้ปกติมัน100อะเนาะถ้าดูคลิปก่อนนะครับ จะจำได้ว่าป้องกันผม100นะโอ้นี่ยืนไม่ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวยืนไม่ไหวเลยนะเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าลุมแบบ 5-6 ตัวเนี่ย เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ โดนทิ้งโหน่าจะมี 40-50 อะนะครับอาจจะถอยก่อน เดี๋ยววิ่งก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่านอกจากปรับของแล้วนะคือต้องปรับต้องแบบทำเรื่องฮิวด้วยนะครับอ่ะนี่เราจะตั้งฮิว1วิ ฮิว1วิเรายังไม่ทันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ทันไม่พอแน่ๆอ่ะเดี๋ยวตั้งฮิวให้มัน เพราะฉะนั้นมันต้อง ซื้อแหวนทำป้องกันเนาะ ก็ตอนเนี้ยเราก็ต้องไปดูมอนก่อนใช่ไหมว่ามอนมันเป็นธาตุอะไรนะครับ ชั้น4นะครับ ก็จุดอ่อนของคุณสมบัติแพ้น้ำกันหมดนะครับ แสดงว่ามอนเป็นธาตุไฟนะครับ ทุกตัวเลย แล้วก็จากคลิปก่อนเนาะเราจะเห็นไว้ว่าแหวนสีขาวนี่โหดมากนะครับเดี๋ยวผมว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องเติบโตไป เป็นแหวนฟ้าแล้วนะครับแหวนไฟนะมีขายอยู่แค่6วงเลยนะครับเนี่ยเซิร์ฟผมนี่ตัดราคากันยับเลยเนี่ยหรือผมจะซื้อคนแพงดีวะ แกล้งคนตัดราคาซะหน่อยอ่ะนี่ซื้อคนลงคนแรกแล้วกันนะครับ 1,052เพชรนะครับโอ้โหแพงมากแพงโคตรๆว่ะแพงโคตรๆอ่ะแต่เราก็ต้องซื้อเพื่อที่เราจะได้ฟาร์ม กับเขาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่า ฟาร์มไหวไหมนะ จอมเวทปีศาจปรสิต โอเค อันนี้นะครับ พอใส่แหวนฟ้านะ คือยืนชิวเลยปะเนี่ย ชิวไหม แต่อันนี้คือตั้งฮิว1วิอยู่นะครับถ้าชิวแต่อยากจะฮิว2วิเฮ้ยคือแหวนฟ้านี่คือจบเลยเหรอไม่แต่มอนมันยังไม่รุมเยอะอะเดี๋ยวต้องรอก่อนอันนี้มันตีโดนตัวเดียวอยู่นะครับ อ่ะสไตเดอร์โหดร้ายนี่ drop ของดีนะครับของแดง อันนี้ผมเริ่มโดนตี4ตัวแล้วคือเปลี่ยนแหวนมาคือจบเลยอะคืออึดแบบโคตรอึดอะเดี๋ยวผมจะลองปรับฮิวเป็น อ๋อเมื่อกี้คือฮิวแบบ ฮิวรัวๆเนี่ย เมื่อกี้ฮิวรัวอันนี้ลองฮิว2วิดู เมื่อกี้ก็โหดเกินฮิวรัวๆแต่ผมว่าตรงนี้มอนมันไม่ค่อยลุมว่ะใช่ไหมมอนมันไม่ค่อยลุมเดี๋ยวเราจะย้าย ตีตรงนี้ตายก่อน ดูตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผม skill โดนทีละ3ตัวละ วิญญาณชั่วร้ายปรสิต ขอดูหน่อยว่า มัน drop อะไรนะครับ วิญญาณชั่วร้ายปรสิตอ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวถุงมืออาบาดอนราคาตกไหมตอนนี้โอ้โหราคาดีนะ แล้วเรา drop มาได้อันนึงก็คือเดี๋ยวคืนค่าแหวนแล้วนะ ซึ่งถ้า จะต้องใส่เองไหมก็ ถ้าใส่เองมันจะป้องกันเราจะบวก6ได้ใช่ไหมมันจะได้ป้องกัน8นะครับ ก็เยอะกว่าเดิมแค่1นะแล้วก็ MP มันจะฟื้นมากกว่าเดิม2คิดว่าไม่จำเป็นนะครับคือได้มาก็ขายก่อน อันนี้ผมตั้งฮิว2วินะ คือพอใส่แหวนฟ้านี่คือทุกอย่างจบเลย ฟาร์มไหวเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะไป ชั้นสูงกว่านี้นะครับก็คือชั้น5ชั้น6เนาะ เราไปดูนะครับชั้น5จริงๆมันจุดอ่อนเป็นลมนะครับ ชั้น6ก็คือจุดอ่อนเป็นลมเพราะฉะนั้นก็คือ เกมเนี่ยนะครับระบบธาตุมันเป็นระบบแบบจับคู่นะครับมันไม่ใช่งูกินหางเพราะฉะนั้นเนี่ยคือน้ำกับไฟเนี่ยมันจะแพ้กันเองนะครับไฟชนะน้ำน้ำชนะไฟนะครับส่วนลมเนี่ยชนะดินดินก็ชนะลมนะครับถ้าเกิดมอนเป็นธาตุลมเราก็ต้องใส่แหวนเป็นดินนะครับ ซึ่งแหวนดินก็ราคาตกลงมาแล้วนะของเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับไม่รู้ของเพื่อนๆเนี่ยเท่าไหร่ นี่ของผมของเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ย ลงมาที่ 1,500 เพชรแล้วนะครับ ก็เริ่มมีโอกาสที่จะแบบหาได้นะครับ ซึ่งถ้าจะ ไปฟาร์มให้มัน drop นะครับ ก็ มีที่หุบเขาทาโน่นะ แล้วก็ หอคอยคูมาชั้น 3 ทีนี้ถ้าเราไปดูหุบเขาทาโน่นะครับ หุบเขาทาโน่ ที่เป็นแหวนดินนะ เราไปดูมอนของหุบเขาทาโน่เป็นธาตุอะไรนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นหุบเขาทาโน่เนี่ยก็คือต้องใส่แหวนกันลมนะครับ กับกันมืดนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยเป็นพวกมืดกับพวกลมนะครับ เพราะว่า จุดอ่อนคุณสมบัติคือดินเนี่ยนะครับ ก็คือลมมันชนะดินนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าอยากไปฟาร์มแหวนก็คือว่าผมว่าไปได้นะ โอ้แหวนดิน ราคาเดือดจัด ไอ้ราคามันขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้ นะครับ ซึ่ง ราคาแบบ แพงดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะต้องเริ่มซื้อวงแหวนฟ้าอะไรเงี้ย ผมว่าคือง่ายสุดเลยอะไม่ต้องไปทำป้องกัน ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากนะครับ จบที่แหวนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราลอง จับเวลากันดูซะหน่อยนะครับ ว่า ได้รับ EXP กับ Adena เยอะไหมนะครับ ตรงนี้ขอสัก 2-3 นาทีนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเจ็บอะเลือดแบบไหลนะครับ ไหล ผมต้องไปตั้งฮิวน้อยกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองฮิวแบบนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเลือดต่ำกว่า 50% เดี๋ยวลด damage ผมมันเพิ่มนะ มันน่าจะยืนไหวอยู่นะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 3 นาทีแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะค่อนข้างนิ่งแล้ว เมื่อกี้ตอนประมาณ 2 นาทีนี่ผมได้ทองประมาณ 1 ล้านนะครับ ตอนนี้มันลงมาอ่ะมันขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่วะ 3 นาทีครึ่งนะครับอ่ะนี่ได้ประมาณ 970,000 นะครับ ส่วน EXP 1.2% นะครับ ในด้าน EXP เนี่ยนะครับพอผมเวลมันเยอะแล้วนะครับ เวล 56 แล้ว มันก็จะได้น้อยนะครับ แต่เปรียบเทียบกับข้างนอกเงินขึ้นไปล้านละ เปรียบเทียบกับข้างนอกเนี่ย ถือว่าไม่ได้แบบว่าขึ้นเร็วไม่ได้ดีอะไรนะครับ แต่ว่าผมว่า ตรงนี้อาจจะดีตรงที่ ไม่ต้องแย่งที่หาที่ง่ายอะไรอย่างงี้มั้งแล้วก็ บดได้ยาวๆ แล้วก็มอนทุกตัว drop ของฟ้าให้ได้ลุ้นนะครับ มอนทุกตัว drop ของฟ้าให้ได้ลุ้น ผมว่าผมยังอาจจะได้ EXP ได้ดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดหาทำเลที่ผมสามารถ skill โดน 3 ตัวตลอดอะเนี่ย อันนี้มันมีจังหวะ 1 ตัวบ่อยอะเดี๋ยวผมจะลองหา move ไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว จะเปิดให้เพื่อนๆดูด้วยเฮ้ยว่ายืนตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ผมว่าแล้วยืนอยู่แล้วทำไมเลือดไม่ค่อยลดแล้ววะ เพราะว่า มอนมันแบบโดนผมเคลียร์แล้วอะมันก็เลยแบบเลือดมันก็เลยรีทันนะครับ อันนี้ตั้งฮิว2วินะ ชิวๆเลยนะครับ หลังจากใส่แหวน2วงคือจบ โคตรโหด รู้เลยว่ามันไม่ต้องไปทำป้องกันอะไรให้มันเหนื่อยนะครับ แต่จริงๆป้องกันอ่ะ มีก็ดีนะ เดี๋ยวคือคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับป้องกันให้ดู เพราะว่าป้องกันอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดว่ะ ใครอยากดูก็กด Subscribe ไว้นะครับผม รอติดตามคลิปถัดไป ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะนิ่งแล้วปะน่าจะแบบ3ตัวแล้ว น่าจะตีได้3ตัวตลอด เดี๋ยวขอลองดูอีกชุดหนึ่ง ถ้าตรงนี้แบบตี3ตัวได้ตลอดเราก็จะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกด ดู EXP อีกรอบนึงว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยมันก็ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ โอเค น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวขอจับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง อ่ะโอเคครับ3นาทีนะ ก็ไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ออกมาดูก็ มอนมันก็ไม่ได้3ตัวตลอดนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้กัน ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ มอนมันก็เลยเยอะๆนะที่เนี่ย แต่ว่า เนื่องจากมันไม่ได้ตีก่อนด้วยนะครับ skill มันไม่ได้โดนทุกตัว เดี๋ยวผมขอลองตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ work ก็คือ น่าจะเหมือนกันแล้วบอทตรงไหนก็ได้ อ่ะโอเค ผมว่าผมลองย้ายมา 3-4 ที่แล้ว ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณแล้ว 1.2 เปอร์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทองประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านนะครับ มันก็ขยับขยับไปเรื่อยๆเนาะ โอเค แต่ว่า อาจจะต้องเลือกเอาเองละกันนะครับ ว่าเอามอนตรงไหนนะ หลักๆก็คือ ใส่แหวน2วงนะครับ จบเลยจากที่ผมลอง test มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทำป้องกันทำฮิวลดฮิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสมมุติถอดแหวนไปแต่ลดฮิวเหลือแบบเหลือ0วิ1วิก็ยังบางทีก็ยังเจ็บนะ จังหวะที่มอนเยอะๆแต่อันนี้ฮิว2วิแล้วตัวแหวนเนี่ยคือแบบอึดไปเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมกับเกม Lineage2M นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าจะไม่ต้องรอดูอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป ดูป้องกันนะครับ ไปดูค่า status ป้องกันว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะ วันนี้ไปก่อนผมเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ใครจะเติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win TOPUP นะครับผมฝากใส่ Code GAND ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ